ถ้าคุณเพ้อฝันลมๆแล้งๆ มองการไกล กลัวนู่นกลัวนี่และไม่มีแผนการ ลองพลิกนิสัยพาจนกับ สิบห้า ข้อคิดเอาชนะความจน เลือกเกิดไม่ได้ พ่อแม่ให้มาเท่านี้ คนจนมักอ้างปมด้อย แต่คนรวยมักเอาชนะจุดด้อยจนร่ำรวย คนจนเมื่อรวยก็ยากที่จะกลับบ้านเกิด คนจนลงทุนเรื่องของขวัญ คนรวยรับของขวัญเพราะอยากได้ความจงรักภักดี ส่วนใหญ่คนจนให้ของขวัญเพราะคิดว่าเป็นการลงทุน คนจนใช้จ่ายแบบคนเงินเดือนสูง อย่าคิดว่าคนจนจะไม่มีเงิน และก็อย่าคิดว่ามีเงินจะไม่ใช่คนจน คนจนเงินเดือนสูงมักบอกว่าตัวเองไม่ได้ตกเป็นทาสของเงิน มักหัวเราะคนที่ประหยัดแต่ในความเป็นจริง กลับประสบวิกฤตทางการเงิน คนจนเป็นทรัพยากรของชาติ คนจนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนรวยมีชีวิตอยู่ได้ คนจนจึงเป็นทรัพยากรอันล้ำค่า ทำดีกับคนจนบ้างเถอะ เพราะคนจนมีบุญคุณต่อพวกเราทุกคน ถ้าคนจนไม่เริ่มคิดการไกล คนจนก็จะไม่มีวันเติบโตจริงๆ คนจนป่วยไม่ได้ คนจนรวยทีหลัง คนรวยก่อนมักรู้เทคนิคและช่องทางการหาเงินเป็นอย่างดี พวกเขาได้สร้างรูปแบบและค่านิยมของการหาเงินเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนคนที่ยังไม่รวยก็ได้แต่เดินตามกระแส และตกอยู่ภายใต้การควบคุมของคนรวย ความไม่มีเงินส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจ ทัศนคติ การใช้ชีวิตและอนาคตมากเลยทีเดียว พระเจ้ามักจะทอดทิ้งคนจน คนคนหนึ่งจะจนหรือรวยขึ้นอยู่กับสามปัจจัย ชาติกำเนิด โชคชะตา ความขยันหมั่นเพียร ปัจจัยที่สำคัญน้อยที่สุดก็คือ ความขยันหมั่นเพียร นี่คือความจริงที่เราแทบพูดไม่ออกเลย ในทางตรงกันข้าม ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้ายังมีความหวัง มีความใฝ่ฝันและฮึดสู้อยู่ ก็ไม่ถือว่าคุณเป็นคนจนนะคะ ให้คนดันหลังย่อมเดินได้ไม่ไกล ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นสำหรับคนจน เป็นเพียงโอกาสเท่านั้น แต่ถ้าเราจะฉวยโอกาสนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเราได้หรือไม่ สุดท้ายก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเอง คนจนมักไม่รู้จักการวางแผน คนจนอยากจะรวยเร็วๆ แต่กลับไม่วางแผนอะไรให้รอบคอบ คนรวยมีเงินนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ส่วนคนจนแม้จะมีเงินแต่ก็ถือเงินอยู่ได้ไม่นาน คุณเป็นคนจนจะกลัวอะไร จริงๆแล้วไม่มีอะไรน่ากลัวหรือเกินความสามารถของคนเราหรอก คนจนที่อยากสร้างอาชีพ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็แค่ต้องลองดูสักตั้ง ต้องคิดว่าเราสร้างโอกาสขึ้นมาเอง ไม่เช่นนั้นก็ไม่มีโอกาสตลอดกาล ในเมื่อเป็นคนจน คุณจึงไม่มีอะไรจะต้องเสีย ขอแค่เดินถูกทาง คุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ แม้ว่าตอนแรกอาจดูไม่ค่อยมีความหวังเลยก็ตาม คนจนต้องมีความคิด ทรัพยากรที่ล้ำค่าที่สุดของคนจนก็คือมันสมอง คนจนกลัวความเสี่ยง กลัวทุกอย่าง จนไม่มีทางเข้าใจเลยได้ว่า ความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาก็คือ การเป็นคนจนไปตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ